One, two, three, come on!
ดีปีใหม่ครับ วันนี้เรามาเจอกับไผ่ซึ่งเป็นตัวที่อนาคตดีมากๆนะครับ เราเรียกว่า Black asper นะ หรือว่าเราจะเรียกเป็นภาษายาวีเขาเรียกว่า Betung Betung hitam หรือบางคนเรียก Betung hitam นะ ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ที่ทำบ้านนะครับ เอาทำบ้านบาหลีก็คือไผ่ตงเรานี่แหละ แต่ลำมันดำนะครับ อันนี้ชัวร์เลยนะ เพราะว่านี่กอนี้เนี่ยทั้งกอเนี่ย แปดปีแล้วครับเนี่ย นะแหล่งกำเนิดคืออินโดนีเซีย เขาเอามาทำบ้านบาหลี ซึ่งมีท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงชื่อเอโรล่าฮาร์ดี้เนี่ยเขาเอามาครับ อันนี้เราจริงๆเราได้มาจากไหนรู้ไหมฟลอริดาแต่จริงๆที่ฟลอริดาเนี่ยมันไม่มีไผ่หรอกครับ เขาก็เอาไปรวบรวมไว้แต่บังเอิญเราได้ตรงนั้นมา แต่ว่าเขาเองเขาเอามาจากอินโดนีเซียนะมันเรียกว่าชิ่งกัน ชิ่งกัน สนุกอะชิ่งกันนะก็ได้ตัวนี้มานะครับ อันนี้ก็คือดำปี๋แล้วนะครับ แต่ว่าออกตัวซะหน่อยนะ <laughs> ก่อนนี้ไม่สวยแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหมเราทำพันธุ์เราตัดแหลกเลยครับ แต่ว่านี่พอดีอ่ะปีนี้ลองดูดีนี่นี่นี่เห็นไหมลำออกใหม่ก็จะเริ่มดำแล้วครับนี่ นะเนี่ยนะถ้า close up ไปเนี่ยนะครับ แต่เราตอนกิ่งเพื่อต้องการกิ่งมันครับเราเร่งอยู่ นี่คือกอแม่มันนะครับ แต่ก็ขยายไปเยอะแยะแล้วครับจะกอแม่ลองดูครับลองมาดูอันนี้เลยครับเนี่ยตุ้มเนี้ยก็พร้อมตัดแล้วครับ รากแน่นนะมาดูมุมนี้นะของเราจะทำตุ้มใหญ่เพราะไงรู้ไหมมันออกมาเป็นหวีเลยนะเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราตัดแรกนะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเด่นเด่นคือเรื่องอะไรรู้ไหมครับ มีจุดเด่นหลายตัว นะครับ จุดเด่นหรือข้อดีหลายตัวอันที่หนึ่งคือมันเป็นไผ่ตง เพราะฉะนั้นหน่อก็กินได้ แต่จริงๆเราไม่อยากกินนะ ถ้าเกิดเรามาคิดมูลค่านะหนึ่งหน่อผมว่าหมื่นบาทละแต่ถามว่าเคยกินไหมเคยกิน ตัวนี้เราเคยกินรสชาติเหมือนไผ่ตงทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเสียดายมัน ตอนนี้เราไปเร่งเพื่อจะทำแม่พันธุ์ก่อนดีกว่านะครับดูตอใหม่ๆแล้วครับ นี่นี่เพิ่งตัดไปนะเพิ่งตัดไปก็สี่นิ้วเกือบห้านิ้วแล้วมั้งนี่อ้าวมุมนี้ก็เกือบห้านิ้วสี่นิ้วห้านิ้วเห็นไหมนี่ แล้วความหนาดูหนาในนิ้วครึ่งไงเนี่ยเห็นไหม นี่คือมันได้ดีเรื่องความหนา แล้วก็สีดำเนาะเอาไปทำบ้านบาหลี นะซึ่งบ้านบ้านบาหลีเนี่ยมันจะใช้ไผ่อยู่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ได้อ่านได้อะไรนะ ผมก็ได้อ่านนะผมนึกว่ามีอยู่แค่ตัวสองตัวเขาบอกใช้ทั้งเจ็ดตัวนะ แต่เป็นไผ่ดำนะมีสองตัวคือตัว Black asper กับตัวอีกตัวหนึ่งคือ Java Black ซึ่งอีกตัว Java Black เนี่ยเดี๋ยวเราต้องนำเสนอต่อไปมันบางตัวนั้นนะแต่ก็สวยสวยมากนะครับครับทีนี้สองอย่างไปแล้วเนาะหน่ออร่อยลำหนานะครับ และอย่างเราจะได้ดีคือเรื่องสีมันเวลาไปทำบ้านเนี่ยนี่เขาก็จะมีการทรีทเมนต์สีที่มันมีคงอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นบ้านที่มันลักษณะพิเศษกว่าใครคือล่ามบ้านมันสีดำ ซึ่งมันก็เคยเห็นแล้วนะแต่เราไปเห็นรูปในต่างประเทศนะโอ้โหมันเขาท่าดีนะนี่สีดำครับ นะ นี่แล้วอันนี้ชัวร์เพราะว่าแหล่งนี้เราได้มาเนี่ยนะมันเป็นของที่ชัวร์แล้วไม่ ชัวร์เลย อ่านี่ครับเนี่ยดำแล้วนะครับแต่ว่าไม่ดำปีไม่ดำปีเพราะอะไรนี่มันยังอ่อนนะครับถ้าเราทิ้งไว้ให้ลำแก่เลยเนี่ยสีจะดำเข้มมากเลยเดี๋ยวเราให้ดูรูปที่ว่าเราตัดตัวนี้แหละกอนี้นะครับที่เราไปทำอ่าก่อนจะเราทำแม่พันธุ์เนี่ยเราก็ปล่อยให้มันแก่จัดดำปีเลยครับสวยมากอันนี้ดำไม่เต็มที่เพราะมันอ่อนครับเวลาเราทำพันธุ์เราจะไม่ปล่อยให้แก่จัดนะเพราะฉะนั้นลำมันจะไม่ไม่เข้มนะครับ อันนี้คือข้อดีหลายๆอย่างเนาะทีนี้ข้อเสียล่ะเราต้องยอมรับเลยนะครับตัวนี้เป็นไผ่ตรงครับนี่แหละคือข้อเสียคันครับเวลาผมมาตอนทีไรนะบางทีต้องรีบอาบน้ำเลยครับซึ่งมันก็ถ้าคนอยู่กับไผ่ตรงหรือว่าเราคุ้นเคยนะเราก็ยอมรับมันนะครับว่ามันเป็นข้อด้อย ของพันธุ์นี้นะครับ มันก็คนเราเนาะมันไม่มีดีทั้งหมดหรอกครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวอนาคตนะครับของหลายๆที่หลายๆสวนนะครับเพราะว่าก็กระจายไปมากแล้วครับแต่ว่าบางท่านก็อาจจะมีห้าต้นสองต้นสามต้นถ้าเกิดเรามีจำนวนนะผมพยายามชักชวนผู้คนนะครับชักชวนท่านด้วยว่าถ้าเกิดมีตัวนี้แล้วอย่าขายแพงมากนะนะครับหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยอะไรประมาณนี้นะคนก็จะปลูกกันเยอะขึ้นแล้วเราก็เอาลำมาใช้ประโยชน์นะครับ ก็ก็เป็นอนาคตที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าท่านสนใจตัวนี้ท่านก็แวะมาดูที่สวนเรานะครับคิดถึงไผ่คิดถึงเรานะครับตัวนี้ไผ่ Black asper กอแม่อยู่ที่ไหนเนี่ยกอแม่อยู่ตรงหนองชะอมปราจีนบุรีสวนไผ่นานาพันธุ์หนองชะอมนะครับถ้าเกิดท่านได้ผ่านไปผ่านมามาแวะดูครับมาแวะดูกอแม่มาถ่ายรูปแต่ถ้าเกิดท่านสนใจเรื่องต้นพันธุ์เราก็พอมีนะครับ อ่าของเราก็กดติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ Nanaaphan Bamboo กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับมันจะมีคลิปออกมาใหม่ๆทุกๆวันศุกร์เราสัญญาแล้วกันนะครับว่าเราจะมีไผ่ หรือว่ามีเรื่องราวของจากสวนเราเนี่ยออกมาตลอดเวลานะครับทุกๆวันศุกร์เจอกันนะครับ Facebook ของเราสวนไผ่นานาพันธุ์สวนแล้วก็เพจนานาแบมบู สวัสดีครับ